สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาเจอกับยายตุ๋ยที่บ้านนะคะวันนี้ยายตุ๋ยจะพามาปลูกเห็ด เห็ดที่ได้มาก็จะเป็นเห็ดป่าส่วนมากก็จะเป็นเห็ดเกาลัดเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ายายตุ๋ยจะทำแบบไหนนะคะคือทำแบบง่ายๆจริงๆแล้วยายตุ๋ยเคยทำก่อนหน้านั้นแล้วก็คือทำแบบไม่ถูกวิธีพี่น้องจ๋าก็คือเอาเชื้อไปโรย โรยแล้วก็ คือไม่ได้ขุดดินก็คือไปโรยเสร็จยายตุ๋ยก็เอาหญ้ามากลบแต่มีเชื้อนะคะพี่น้อง ยายตุ๋ยจะพาไปดูมันต้องได้ผลแน่ๆเพราะว่ายายตุ๋ยเพิ่งจะเปิดดู ยายตุ๋ยไปเปิดดูแล้วมันเจอเป็นราขาวๆเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เนี่ยคราวที่แล้วที่ยายตุ๋ยเอามาลง แต่ไม่ได้ขุดดินมันมีเชื้อราแล้วพี่น้องเห็นไหมเนี่ยเชื้อราขาวๆเต็มเลยเนี่ย อันนี้คือเชื้อราของเห็ดนะคะ เต็มเลยดูสิ อันนี้แค่เอาหญ้ามาคลุมไม่เฉยนะคะ ยายตุ๋ยคิดว่ามันต้องได้กินเห็ดแน่ๆเลยเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ยเชื้อราทั้งนั้นเลยพี่น้องดู นี่เชื้อราของเห็ดนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นเห็ดที่บ้านเราก็จะเป็นพวกเห็ดละโงกเห็ดตับเต่าเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดอะไรก็เขาก็ปลูกได้นะแต่นี่ก็จะเป็นเห็ด เกาลัดอันนี้เห็ดเกาลัดนะคะดูเชื้อราของมันเชื้อราขาวๆ แมลงเต็มเลยพี่น้องเชื้อรา และนี่ก็จะเป็นเห็ดร่มเนาะ เนี่ยดอกนี้จะเป็นเห็ดร่มยายตุ๋ยจะลองปลูก เห็ดร่มดู และน้ำที่ เราจะมาใช้ทำ หัวเชื้อนะคะก็จะเป็นน้ำฝนนะคะเพราะว่าเอาน้ำประปาไม่เหมาะนะคะเพราะว่ามันจะมีคลอรีนเยอะเนาะ ก็เอาน้ำฝนดีที่สุดเนาะน้ำตามธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงอันนี้ก็น้ำประมาณ5 ลิตรนะคะจะใส่เห็ดไปประมาณกิโลหนึ่ง และเห็ดนี้มันก็ เน่ามันก็เปื่อยแล้วเนาะไม่ต้องไปปั่นไม่ต้องไปอะไรก็คือบางคนเขาก็จะเอาแบบไปปั่น เข้าเครื่องปั่นเลยนะคะแต่ยายตุ๋ยก็จะเอาเนี่ย มาขยำขยำ มาขยำใส่รวมกับน้ำไปเลย อันนี้ก็คือจะทดลองนะคะ ทดลองดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ ลองดูพี่น้องลองดู ถ้าเกิดสมมุติว่า มันได้ผลจริงก็ไม่ต้องไปเก็บเห็ดในป่าแล้วเก็บในสวนนี้เลย ก็ขยำให้มันเละไปเลยนะคะ นี่ขยำไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปเท บางคนเขาก็มีผสมกะปิ แต่ยายตุ๋ยก็ไม่ผสมอะไรนะคะ ก็คือเอาน้ำเปล่าไปเลย น้ำฝนนี่แหละ แล้วก็ขยำรวมกับเชื้อเห็ดไปเลย ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ขยำเชื้อเห็ดจนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปโรย ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง เนี่ยวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เชื้อเห็ดก็จะได้เจริญเติบโตเร็วเนาะ ทำช่วงหน้าฝนน่ะดีพี่น้องจ๋า หน้าฝนนี่คือเชื้อเห็ดเขาก็จะเจริญงอกงามเร็วเนาะ เนี่ยยายตุ๋ยขยำจริงๆแล้วมันต้องขยำให้ละเอียดกว่านี้เนาะ แต่ยายตุ๋ยฝนมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปโรยตรงที่ยายตุ๋ยขุดดินเลยนะคะ เชื้อเห็ดยายตุ๋ยมีเยอะ ยายตุ๋ยก็จะโรยไปเยอะๆเลยนะคะ โรยไปเลย นี่ โรยไปเลย เนี่ยยายตุ๋ยขุดดินไม่พอ เนี่ยหลังจากที่เราเอาเชื้อเห็ดลงไปแล้วนะคะ เราก็หาพวกใบไม้กิ่งไม้ เอามาคลุมลงไปนะคะยายตุ๋ยก็ เนี่ยยายตุ๋ยก็มีเนี่ยหญ้าแห้งเนาะ หญ้าที่ยายตุ๋ยตัดจากสวน จะเอาคลุมลงไปเลยนะคะ คลุมไปเลย แล้วก็เราต้องหมั่นรดน้ำนะคะ หมั่นรดน้ำ ยายตุ๋ยก็จะเอาดินโรยลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เอาดินโรยลงไปหน่อยหนึ่ง จริงๆแล้วเชื้อเห็ดที่ยายตุ๋ยเอาไปคราวที่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ในนี้นะคะ คิดว่ามันน่าจะได้ผลนะคะ พี่น้องคะ ตามที่ยายตุ๋ยเอาให้ดูว่ามันมีเชื้อเห็ดขาวๆขึ้นมา นั่นก็แสดงว่าเชื้อเห็ดเขาเจริญเติบโต เนี่ยยายตุ๋ยก็จะคลุมเอาไว้ แล้วก็หาพวกใบไม้มาคลุมอีกรอบนึง จะได้ไม่มีพวกนกพวกอะไรมาตะกุย เนี่ยฝนก็เริ่มมาแล้วพี่น้องยายตุ๋ยต้องรีบทำรีบเข้าบ้านก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องก็อย่าลืมนะคะ ต้องรดน้ำหมั่นรดน้ำให้เขาแบบชุ่มอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้ฝนก็ยังตกปรอยๆนะคะ และยายตุ๋ยจะเอาไอ้นี่มาให้ดู อันนี้ก็คือเชื้อเห็ดที่ยายตุ๋ยหมักค้างคืนเอาไว้นะคะ อันนี้หมักเอาไว้เมื่อวาน เมื่อวานที่ยายตุ๋ยเอาไปเทลงในหลุมที่ยายตุ๋ยขุด อันนั้นไม่ได้หมักนะคะ แต่อันนี้หมักแค่วันเดียว จริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะหมักหรอกเพราะว่าเมื่อวานฝนตกแต่วันนี้ก็ฝนตกอีกนะคะ วันนี้ฝนก็ตกอีกและ อุปกรณ์ที่จะมาทำอันนี้ก็จะมีดินเป็นดิน มูลไส้เดือนเนาะ และยายตุ๋ยจะมาเลียนแบบธรรมชาติโดยการเอาพวกกิ่งไม้พวกใบไม้แห้งจะเอามาคลุม กลบไว้ด้านบนนะคะ วานนี้ยายตุ๋ยก็ปลูกไปครึ่งนึง เนี่ยปลูกไปครึ่งนึงแล้วเนาะ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาขุดรอบต้นสนที่ยายตุ๋ยเอาให้ดูเมื่อวานเนี่ยก็คือขุดบริเวณ ทรงพุ่มเขาเลยนะคะก็คือ บริเวณ รอบต้นสนอยู่ในทรงพุ่มของเขาแล้วก็จะมีรากฝอย เนี่ย ก็ขุดไปไปเจอรากฝอย เนี่ยรากฝอยของเขาเนาะ ก็มีเยอะรากฝอยเขามีเยอะ แล้วก็ยายตุ๋ยก็จะเอาเชื้อเห็ดมาโรยตุ๋ยไปขุดอีกที่หนึ่งอันนั้นจะเป็นต้นสนแล้วก็จะเป็นต้นดอกไม้เนาะ ก็จะลองดูนะคะพี่น้องก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่เอาเชื้อเห็ดให้ดู และวันนี้ก็ขุดมาก็เจออีกนะคะ เป็นเชื้อเห็ดของคราวที่แล้วที่ยายตุ๋ยเอาเชื้อเห็ดมาโรย และนี่ก็จะเป็นเชื้อขาวๆถ้ายายตุ๋ยไม่คิดไปเองนะว่ามันใช่ ก็คือ ถ้ามันเป็นจริงมันก็อาจจะได้ผลนะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทดลองนะคะ เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ยายตุ๋ยทำมันมืดเนาะมองไม่เห็นเดี๋ยวก็จะเอา ลงไปเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดเกาลัดนะคะที่ยายตุ๋ยเอามาหมัก เห็ดเกาลัดทั้งหมดเลยถังนี้ อันนี้อยู่ในสนามหญ้ายายตุ๋ยเลยนะคะก็คือ อยู่ ต้นไม้ต้นสนเนี่ย เวลาตัดหญ้ายายตุ๋ยก็จะเว้น ตรงช่องที่ยายตุ๋ยปลูกเห็ดเนี่ยเอาไว้ นี่ โรยลงไปเลย เนี่ยได้อย่างนี้ เมื่อคืนนี้ยายตุ๋ยไม่ได้เอาดินไปโรย อันนี้ก็คือดิน เดี๋ยวยายตุ๋ยโรยไป คือ ก็คิดไปเองอะนะพี่น้องก็คือทำไป เดาไปเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลอะไรยังไง ก็ถ้ามันมีเชื้อเห็ดขาวๆอยู่เงี้ยยายตุ๋ยคิดว่า มันน่าจะได้ผล ก็ไม่เสียหลายเราก็ลองดูเนาะ ลองดูจะเลียนแบบธรรมชาติให้เขา จะเอาพวกกิ่งไม้เนี่ยพี่น้องจ๋าเอากิ่งไม้นี่ลงไปด้วย นี่ลงไปอย่างนี้เลย ลงไปอย่างนี้เลย ลงไปอย่างนี้เลย อันนี้ยายตุ๋ยเดาเอานะคะ ก็ลองไปทุกอย่าง แล้วก็พวกหญ้า เอาหญ้าไปใส่ หญ้าก็มีหญ้าเน่าๆเนาะ นี่ เนี่ย ยายตุ๋ยก็เอาพวกหญ้าพวกเศษไม้ แล้วก็ดินปุ๋ยไส้เดือน เอาคลุมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ยายตุ๋ยจะกลบดินที่ยายตุ๋ยขุดนี่แหละ เนี่ยดิน เนี่ยพี่น้องเห็นไหม เชื้อขาวๆนี่ก็คือเชื้อของเห็ดที่ยายตุ๋ยปล่อยลงไปคราวที่แล้วพี่น้องจ๋า เนี่ยเห็นไหม มันเป็นเชื้อเห็ดนะเนี่ย ก็จะเอาดินเก่านี่แหละคลุมลงมาเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เชื้อเห็ดเนี่ยเห็นไหม มันขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม เชื้อเห็ดนะเนี่ยขาวๆขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ก็รดน้ำให้เปียกไปเลยนะคะ ให้ชุ่มไปเลย เขาก็มีฝนตกลงมาทุกวันทุกวัน และตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณต้นสนเหมือนกันนะคะ ต้นสนตรงที่ยายตุ๋ยเคยถ่ายไอ้เป็นบ้านของไอ้เจ้ากระรอก อันนี้ก็จะเทลงไป เห็ดไม่ลง อันนี้ก็จะเป็นเชื้อเห็ดเดียวกันนะคะ เป็นเชื้อเห็ดเกาลัดเนาะ มันจะเป็นต้นสนแล้วก็จะเป็นต้นไม้ไลแลก ชื่อต้นไม้ไลแลก เนี่ยรากของเขารากฝอยเต็มเลย ก็จะลองดูทดลองดู ทดลองหลายๆแบบ ตุ๋ยก็มาขุดตอนที่ฝนตกอะพี่น้อง ฝนตกทุกวันช่วงนี้ นี่ใส่ลงไป ดูซิว่าจะขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็จะเอาใบสนกิ่งสนลง ก่อนที่จะเอาดินกลบ
ก็เสร็จสิ้นนะคะ การปลูกเห็ดป่าของยายตุ๋ย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันปีต่อไปนะคะ ว่ายายตุ๋ยจะทำได้เป็นผลสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเป็นผลสำเร็จจริง ถ้ายายตุ๋ยทำได้ หลายๆคนก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นิดๆสำหรับใครที่ต้องการอยากจะปลูกเห็ดนะคะ ก็เอาอย่างที่ยายตุ๋ยทำง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรมาก ก็อย่างที่ทำให้ดูนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ